ฟังให้รู้ดูให้ชัดจากโทรทัศน์บริการ
สวัสดีครับพบกับร้านโทรทัศน์บริการนะครับวันนี้นะครับมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับพอร์ตต่างๆบนหลังทีวีและก็ LCD นะครับว่ามีช่องต่ออะไรบ้างนะครับช่องแรกครับ5แถวนะครับที่เขียนคำว่า Component ช่องนี้ไม่มีแล้วนะครับก็จะพูดถึงเฉพาะช่องที่เป็นวิดีโอนะครับ ช่องนี้มีไว้ทำไมครับไว้สำหรับถ้าเรามีกล่องดาวเทียมหรือเครื่องเล่นนะครับพอร์ตตัวนี้นะครับ เส้นแรกครับก็คือสายสีเหลืองนะครับ เสียบเข้าที่ช่องวิดีโอนะครับตามสีเลยครับง่ายๆแล้วก็ช่องที่2ก็คือ Audio In นะครับก็คือสายสีขาวและก็สายสีแดงนะครับเสียบเข้าแค่นี้ครับเราก็จะได้ภาพที่เป็นอนาล็อกนะครับในส่วนถ้าเราอยากได้ภาพที่เป็น High Def นะครับเราก็จะมาเสียบในช่องที่เป็น HDMI นะครับตัวนี้ไปทางภาพทั้งเสียงเลยนะครับ นะครับก็มาเสียบเข้าที่ตูดทีวีนะครับที่ เขียนว่าHDMI 1 หรือ HDMI 2 ก็คือตามที่เราชอบนะครับเสียบได้เลยนะครับช่องไหนก็ได้ครับปุ๊บเสร็จสับปุ๊บนะครับเราก็จะได้ภาพที่เป็น High Def นะครับ คลิปนี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับในการเกี่ยวกับการต่อเชื่อมต่อพอร์ตบนหลังทีวีนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดกระดิ่งและก็กดติดตามนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอบคุณครับ